นี่ครับ วันนี้ก็พามาดูบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศน้ำท่วมนะครับ และที่ทุกคนได้เห็นนะครับ นั่นก็คือกลุ่มเมฆก้อนฝนนะครับในกลุ่มเมฆฝนนะครับ ที่มาตอนกลางคืนนะครับ เห็นไหมครับ จะมีเป็นจับกลุ่มเป็นก้อนขาวๆนะเห็นไหมครับ แล้วก็ฟ้าแลบอยู่ภายในนะครับ นี่ครับ ผมจะมาให้ดูว่าธรรมชาติเป็นแบบไหนนะครับ ฟ้าแลบอยู่ในก้อนเมฆเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ชมครับ นะครับ ตรงนั้นฝนน่าจะตกแล้วนะครับ ดูดิครับ ก็ดูสวยงามไปอีกแบบนะครับ ฟ้าแลบนะครับ เห็นไหมครับ เป็นธรรมชาติสร้างสรรค์นะครับ เหมือนในหนังในการ์ตูนนะครับ ที่เวลามีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นภายในนะครับ เห็นไหมครับ อ่า มีฟ้าแลบฟ้าร้องอยู่ภายในกลุ่มก้อนนั้นนะครับ กลุ่มก้อนเมฆนั้นนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เอาภาพบรรยากาศธรรมชาติ แปลกๆมาให้ชมกันนะครับ ท้องฟ้ายามค่ำคืนในขณะที่กลุ่มเมฆก้อนฝนกำลังมานะครับ